ไม่ได้มาหาหน่อไม้อาทิตย์หนึ่งครับผม ปรากฏว่าหน่อไม้ขึ้นสูงมากเลยครับ หนึ่งหน่อครับ ขึ้นสูงมากเลยหนึ่งหน่อ สองหน่อครับ หนึ่งหน่อสองหน่อแล้ว ไม่ได้มาอาทิตย์หนึ่งครับผม สองหน่อ หน่อที่สามครับ หน่อที่สามนี่ลึกอยู่ ก็ต้องมีตัวช่วยนะครับ ต้องมีตัวช่วย ได้แล้วครับหน่อที่สาม ต่อไปหาหน่อที่สี่ครับผม หน่อที่สี่ครับ หน่อที่ห้าครับ หน่อที่ห้าครับ หน่อที่ห้าครับผม อุ้ย หน่อที่ห้าครับ ต่อไปหน่อที่หกครับ อุ้ย ไม่ได้มาหลายวันหน่อไม้ขึ้นสูงมากเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับ ขึ้นสูงมากเลยนะครับ ขึ้นสูงมากนะครับ หน่อไม้ไม่ได้มาหลายวันขึ้นสูงมาก ไม่รู้จะเอาดีไหมเพราะมันขึ้นสูงมากเลย หน่อที่หกครับ หน่อที่เจ็ดครับ หน่อที่แปดครับ หน่อที่เก้า หน่อที่10ครับ หน่อที่11ครับ หน่อที่12ครับ หน่อที่13ครับ กระเป๋าก็อยู่ตรงนี้ ลืมเก็บใส่กระเป๋า <laughs> มัวแต่ตัดหน่อไม้ครับผม ครับ ลืมไปว่ากระเป๋าก็อยู่ตรงนี้ น้ำ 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 กอเดียวก็ได้เยอะอยู่ครับพี่น้อง ออกเยอะอยู่ครับ กอเดียวก็ออกเยอะมากเลย กอเดียวก็ออกเยอะ ไม่ได้มาดูครับ ไม่ได้มาดูหลายวันครับ ไม่ได้มาดูหลายวัน พอดีพรุ่งนี้วันพระครับผม วันพระจะเก็บหน่อไม้ไปลงวัดครับ จะต้มลงวัดครับผม จะต้มหน่อไม้ลงวัดครับพรุ่งนี้ครับ ต้มหน่อไม้ลงวัดนะครับ เนี่ยครับสูง สูงนี่ปล่อยละ ปล่อยให้เขาขึ้นไปนะครับ เพราะเขาขึ้นสูงมากแล้วนะครับ เขาขึ้นสูงมากแล้ว เราก็ได้หน่อไม้เยอะแล้วนะครับ เนี่ยครับ ได้หน่อไม้เยอะแล้ว เราก็แค่กอเดียวนะครับ แค่กอเดียว เขาก็ออกมาเรื่อยๆนะครับผม ออกมาเรื่อยๆครับ เนี่ยครับผม ออกมาเรื่อยๆครับ ออกมาเรื่อยๆ วันนี้น่าจะเอากอเดียวพอ เพราะว่าได้เยอะแล้วนะครับ อันนี้ยังสั้นอยู่ เก็บไว้ให้คนอื่นครับ ก็ในสวนนี่เป็นของน้องสะใภ้นะครับ ป่านี่เป็นป่าของน้องสะใภ้นะครับ ก็จะเป็นผมมาเอาครับ จะเป็นผมมาเอา แล้วก็น้าสาว น้าสาวก็มาเอาครับ แล้วก็ญาติทางฝั่งน้องสะใภ้ด้วยครับ ญาติทางฝั่งน้องสะใภ้ก็มาเอาครับ ก็จะมีอยู่ประมาณหลักๆก็3คน นอกนั้นก็จะมีคนอาจจะมีท่านอื่นจรมาเอาครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ล้อมรั้วไว้ เราไม่ล้อมรั้วไว้ใครอยากได้ก็มาเอาครับ อยากได้ก็มาเอาครับ เพราะว่าเราไม่ล้อมรั้วไว้ ไม่ได้กั้นรั้วไว้เราก็มาเอาครับ เนี่ยครับผม มาเยอะแล้วนะครับ มาเยอะแล้ว นี่ก็ ตัดครึ่ง มีดก็ไม่เข้า เนี่ยครับ หน่อไม้เนี่ยก็จำพิจารณาน่าจะต้ม เพราะว่าเป็นไผ่บงหวานครับ เราจะเอาต้มเอาลงวัดพรุ่งนี้วันพระนะครับผม ต้มจิ้มน้ำพริกครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเอาหน่อไม้ครับผม ไปดูอีกกอหนึ่ง ไปดูอีกกอหนึ่ง ที่มันมีอยู่3กอนะครับ มาดูอีกกอหนึ่ง กอนี้ก็อ๋อกอนี้ก็มีหน่อสูงครับผม กอนี้ก็มีหน่อสูง ที่เราได้เยอะแล้วอ่ะ เราได้เยอะแล้วเราก็ไม่อยากได้เท่าไหร่ เพราะเราได้เยอะแล้วนะครับ เราได้เยอะแล้ว เนี่ยครับผม เนี่ยครับ เยอะแล้ว พอแล้วครับ พอแล้วอุ๊ยมีเห็ดด้วย อ๋อเห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือครับ เห็ดหลินจือ ตัดครึ่งครับ อึ๊บ เพราะมันยาวครับ เพราะมันยาวครับพี่น้อง ตัดครึ่งครับผมเดี๋ยวจะล้นถุง ครับผม ครับผม พอแล้วครับผม เยอะแล้วเดี๋ยวไปเก็บ ไอ้นั่นต่อครับเดี๋ยวไปเก็บดอกบัวต่อครับผม เดี๋ยวไปเก็บดอกบัวไป ถวายพระพรุ่งนี้ครับผม เดี๋ยวไปต่อที่สระบัวนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ พรุ่งนี้วันพระนะครับวันนี้วันโกน เมื่อสักครู่นี้ก็ไปเก็บหน่อไม้แล้วนะครับ ลงวัดแล้วก็ทีนี้ก็ต้องมีของบูชาพระก็คือ ดอกบัวครับผมผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเก็บดอกบัวนะครับ ผม นะครับบรรยากาศที่สระบัวครับผม บรรยากาศที่สระบัวนะครับดอกบัวก็ออกเต็มสระแล้วนะครับผม หนอนก็กินเยอะเลยครับดูสิครับหนอนกินเหี้ยนเตียนหมดเลยครับผม เฉพาะที่ขึ้นสูงก็เหี้ยนเตียนหมดเลยครับผม นะครับมาเก็บบัวกันนะครับผม เราลงไปเก็บบัวกันครับ ก็ลงบัวนะครับให้ลูกลงปลอดภัยหน้าอย่าให้ลื่นอย่าให้ไหลหน้า ดูน้ำก่อน เนี่ยครับผม อุ้ยอุ้ย น้ำก็ลึกพอสมควรนะ เนี่ยครับผมหนึ่งดอก อุ้ย หนึ่งดอกแล้ว สองดอกครับ วันโกนผมก็จะมาเก็บดอกบัวอย่างเงี้ยแหละครับ เอาไปบูชาพระที่วัดนะครับผม ไปบูชาพระที่วัดครับผม ไปบูชาพระที่วัดนะครับ ไปใส่แจกันครับผม เอาไปใส่แจกัน ขอดอกบัวด้วยกับเด้อ เมื่ออื่นวันพระ ขอดอกบัวเสื้อแจกัน ลงวัด ขอเขาแล้วนะครับขออนุญาตครับผม เป็นหนองน้ำสาธารณะครับ เขาไม่ห่วงครับผม ดูสิครับท่านผู้ชม ดูสิ สวยมากเลยนะ สวยมากเลย นะครับ นี่ครับผมอุ้ยน้ำลึก น้ำลึกพอสมควร ขนาดเอวได้ครับผม ขนาดเอวครับ อุ้ย ลึก เดี๋ยวต้องเข้าตลิ่งหน่อยแล้วไม่ไหวมันลึก ลึกเกิน ลึกเกินนะครับ อุ้ย อ๋อเขามาเอาควายครับ เขามาเอาควายควายเขากินน้ำอยู่ครับผม ถุงมันก็จะเอียงนะครับเพราะว่าข้างหนึ่งมันหนักข้างหนึ่งมันเบา มันก็จะเอียงครับผม ก็จะเอียง ครับ อันนี้บานแล้วครับ อันนี้บานแล้วครับผม ไปเขาบานพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็ริมตลิ่งหน่อยครับผม ริมตลิ่งหน่อยครับผม อันนี้ยังเล็กอยู่ไม่เอา อันนี้มันเล็กอยู่นะครับ แล้วก็มาเอา ที่มันโตๆประมาณนี้ครับผมกำลังดีครับ ไม่อ่อนไม่แก่ครับผม ไม่อ่อนไม่แก่ครับ วันพระที่แล้วนั้นก็มีคนได้บัวขาวครับ มีคนได้บัวขาวเอาลงวัดผมได้บัวแดง นะครับผมได้บัวหลวง บัวขาวมันมีชื่อของเขาอยู่นะครับผมก็ลืมชื่อไปแล้วครับผม ไม่รู้ชื่ออะไรครับผม นี่ก็คือเม็ดบัวนะครับผม เม็ดบัวค่อนข้างที่จะแก่แล้วนะครับ เม็ดบัวค่อนข้างที่จะแก่แล้วนะครับ อุ้ย ลึกครับโอ้อันนี้แทงใบขึ้นมาครับผม นี่แทงใบขึ้นมาครับ แทงใบขึ้นมาครับผม ลึกมากก็ไม่ไหวครับ เพราะบัวนี่ก็มีหนามนะครับ เขามีหนามครับผม บัวเขามีหนามนะครับ ครั้งกระนุ้นไม่ได้ใส่เสื้อกางเกงไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวไม่ได้ใส่กางเกงขายาวมา ปรากฏว่าหนามบัวครับ เขาขูดตามเนื้อตามตัวครับผม เขาขูดตามเนื้อตามตัวนะครับ ก็เลยเป็นโอ้ยรอยขูดเราขีดเต็มไปหมดเลย นะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม บัวหลวงครับ เป็นหนองน้ำสาธารณะครับผม เนี่ยครับ น้ำกลิ้งบนใบบัว ไม่ใช่กลิ้งบนใบบอนนะครับกลิ้งบนใบบัว นะครับกลิ้งบนใบบัว อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็เอา ครับผม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็เอา อุ้ย โอ้พุทโธธโม หลุด ก้านบัวหลุดครับผม อยากจะนำไปปลูกที่บ้านเหมือนกันนะ ปลูกใส่กระถางครับผม ปลูกใส่กระถางน่าจะโอเคนะผมว่านะ น่าจะสวยนะปลูกใส่กระถางนะครับ ปลูกใส่กระถาง บัวเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม เต็มสระเลยครับ บัวเต็มสระเลยครับผม บัวเต็มสระเลย ก็ดีมีแหล่งบัวไว้บูชาพระครับ ตอนที่หน้าแล้งนั้นไม่มีบัวนะครับผมมีแต่ดอกดาวเรือง ได้ดอกดาวเรืองบูชาพระใส่แจกัน มีแต่ดอกดาวเรืองเต็มไปหมดเลยครับผม ตอนนี้พอ หน้าฝนนี่เราก็จะได้บัวในการบูชาพระ ในการ ใส่แจกันครับผม ทั้งที่บ้าน ทั้งที่วัดครับผม ทั้งที่บ้านทั้งที่วัดนะครับ เราจะเก็บ ดอกบัวใส่ บูชาพระครับ พรุ่งนี้วันเสาร์นะครับเป็นวันพระด้วยครับผม ท่านใดว่างก็ อย่าลืมลงวัดกันนะครับ อย่าลืมลงวัดกัน ถ้ามีโอกาสมีกำลังก็ สะสมบุญไว้นะครับผม สะสมบุญไว้ครับผม สะสมไว้เนี่ยครับผมน้ำกลิ้งบนใบบัว ครับผม น้ำกลิ้งบนใบบัว โอ้ อันนี้บานแล้ว นี่ยังไม่บาน ก็ได้อยู่ครับผม ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ อุ๊บอุ้ย อันนี้ลึกหน่อยครับ บัวนี้เขาก็บอกความลึกของน้ำนะครับ เขาบอกความลึกของน้ำ ก้านบัวนะครับว่าน้ำมันลึกขนาดไหนนะครับ เขาก็จะบอกขนาดของความลึกของน้ำนะครับผม มันจึงมีคำที่โบราณท่านแต่งไว้ว่า ก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร มารยาทสอดสันดานชาติเชื้อ นะครับก็เป็นเครื่องบ่งบอกนะครับ อุ้ย หลุด ครับผม พอแล้วเยอะแล้วครับเต็มถุงแล้วเอียงแล้วครับ เต็มถุงแล้วครับผม โอ้ยอุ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 ้ย ไม่ร่วงนะลูกนะไม่ร่วงนะ ไม่ร่วงนะลูกนะ เนี่ยครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับผม อุ้ยอุ้ย เนี่ยครับท่านผู้ชม ขึ้นมาจากน้ำเรียบร้อยครับผม เต็มเลยครับผมบัว ตรงกลางนู้น เขาออกทีแรกครับหนอนก็จะกินครับผม หนอนเขาก็จะกิน หนอนเขากินใบบัวครับผม ดูสิครับเหี้ยนเตียนหมดเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่ได้ใส่ยานะครับ ไม่ได้ใส่ยานะครับผม ไม่ได้ใส่ยาหนอนก็เลยกินสะเกลี้ยงเลยครับผม กินสะเกลี้ยงเลย ครับนี่ก็ เขียดน้อยก็ร้อง ร้องระงมกัน อุ้ย สงสัยจะได้ตัดแต่งใหม่กำมังเนี่ย มันยาวเกิน ครับมันยาวเกิน มันยาวเกินครับผม เสร็จแล้วนะครับ ในการเก็บบัวไป ใส่แจกันบูชาพระนะครับผม ก็เอาไว้ที่บ้านบ้างเอาไว้ที่ ลงวัด แต่ลงวัดนั้นก็มีคนเอา ลงไปอยู่กำใหญ่อยู่วันนั้นครับผม ก็มีกำดอกบัวกำใหญ่อยู่ครับผม ครับตอนนี้ก็ เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับมันเต็มถุงก่อนนะครับ อยากได้มากกว่านี้อยู่แต่มันเต็มถุง ครับผมทิวทัศน์ข้างหลังนะครับ ดีที่ฝนไม่ตกครับผมเพราะว่าวันนี้ฝนตกนานมากเลยนะครับผม ฝนตกนานมากเลยก็ตอนเย็นๆนี้ก็ แดดร่มมันไม่มีแดดทั้งวันวันนี้ครับ ก็เลยต้อง มาเก็บบัวครับผมอุ้ย โดนน้ำบัวขูดขีด เจ็บเหมือนกันนะท่านผู้ชมเจ็บขาเหมือนกันนะครับผม ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ คอยติดตามกดไลค์กด แชร์นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม